แบบนี้จะพังกันหมด ฟิล์มรัฐภูมิโวยการทำงานของรัฐบาล ชี้ถามระบบ เอ ไอ วัดความลำบากของคนได้ยังไง นักร้องและนักแสดงหนุ่มอย่างฟิล์มรัฐภูมิครับออกมาโพสต์ไอจีส่วนตัว ถึงการทำงานของรัฐบาล พร้อมกับตั้งคำถามระบุว่า ประเทศไทยจะอยู่ยังไงจากนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คงทำงานไม่ไหวนะครับ หนึ่ง คนได้รับผลกระทบทั้งประเทศ ตั้งแต่เจ้าสัวยันขอทาน แต่มาตรการเยียวยากระจัดกระจายทำไมไม่ช่วยกันแบบทั่วหน้าครับ ทำไมไม่ลดแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ งดเก็บไปเลย สาม เดือน สอง โครงสร้างพื้นฐานน้ำไฟให้ค่าหัวครบ เช่นค่าไฟ หนึ่งพัน บาท ต่อคนต่อเดือน ค่าน้ำ หนึ่งร้อย บาท ต่อคนต่อเดือน ส่วนต่างก็เก็บไป มันง่ายกว่ามานั่งคืนมิเตอร์ รัฐควรทำอะไรให้มันง่ายและเร็ว ไม่ใช่ทำให้ยากเย็นยื่นเอกสาร ลงทะเบียนขอเงินแล้วไม่รู้จะได้ไหม วงเล็บ ไม่กี่นาทีระบบล่มอีก สาม รัฐใช้จ่ายแบบนี้จะพังกันหมดนะครับ รอบนี้หนักกว่าปี สี่สิบ เยอะ เพราะกระทบทุกภาคส่วน ไม่ใช่แค่การเงินแบบปี สี่สิบ สี่ ด้วยเหตุผล เราต้องรอให้คนทั้งโลกหายป่วย เราจึงจะยืนได้อีกครั้ง ประเทศไทยเป็นประเทศที่พึ่งการท่องเที่ยวและผลิตอาหาร ตอนนี้แล้งหนัก เอาน้ำอะไรมาผลิตอาหาร ขาดรายได้หลักขาดหมด และสถานการณ์ไม่ดีเลย แนวโน้มของฝนก็ตกน้อย รัฐควรออกมาให้ความรู้ หาอาชีพใหม่ๆให้ชาวบ้าน สร้างธุรกิจใหม่ๆที่ไม่ต้องง้อฟ้าง้อฝน หรือธรรมชาติ ก็จะเกิดการจ้างงานเพิ่ม ห้า เงินจะพอฟื้นฟูประเทศไหม เราต้องใช้เงินสองส่วน คือเงินเยียวยา กับเงินฟื้นฟู งบกลางเหลือน้อยมากแล้วครับ ยังไงก็ต้องกู้ ส่วนเงินฟื้นฟูประเทศไม่ต้องพูดถึงครับ เพราะอีกนานกว่าคนทั้งโลกจะเปิดประเทศ และเริ่มมาเที่ยวประเทศเรา อย่างน้อยหนึ่งปี เราจะมีเงินพอไหม คิดก็กลัวและสงสารพี่น้องทุกคนที่ยังไม่มีการตั้งรับอะไรแล้ว ข้อสุดท้ายผมขอฝากตั้งคำถาม เงินที่แจก สาม ล้านคน ระบบ เอ ไอ ของท่านจะวัดความลำบากของคนได้ยังไงครับ ในเมื่อบางคนโดนไล่ออกจากงานเหมือนกัน แต่อีกคนต้องเลี้ยงแม่ที่ป่วยติดเตียง ข้อมูลมหาดไทยกับพัฒนาสังคมไม่เชื่อมกัน แล้วคุณเอาเกณฑ์อะไรมาวัดว่า สาม ล้านคนจาก สิบสี่จุดห้า ล้านคน จะได้เงินไปใช้ ตัวเลข สิบสี่จุดห้า ล้านคน มาจากแรงงานนอกระบบ เก้าจุดห้า บวกกับแรงงานที่ส่งประกันสังคมไม่ครบ หก เดือน อีก ห้า ล้านคน ตอบผมทีนะครับ ในฐานะประชาชนตาดำๆ ที่เป็นห่วงพี่น้องคนไทยทุกคน และไม่อยากพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือรอคอยไปวันๆ ใครอยากพูดเรื่องอะไร ส่งมาได้เลยครับ คนจะได้เข้ามาอ่านกัน มีประโยชน์ดีครับ และนี่ก็เป็นข้อความของนักร้องและนักแสดงหนุ่มครับ อย่างฟิล์มรัฐภูมิ ที่ได้ออกมาโพสต์ใน ไอ จี ส่วนตัวของตัวเองเอาไว้ครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับ ที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตาม รับชมรับฟังกันด้วยนะครับ